โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าผ่านพ้นโปรแกรมทีมชาติมาแล้วครับไปที่เวลาหกโมงเย็นนะครับฟุตบอลลีกอาร์เมเนียอารัตเคิร์สทีมรองบวยครับจะเปิดบ้านเจอกับโนอาอันดับหกอารัตเคิร์สมีหกแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ห้าเกมล่าสุดบุกแพ้ บี เค เอ็ม เอ มาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับคืนวันนี้เนี่ยนาเร็กนามูเคียนติดโทษแบนนะครับแต่ว่าเด่นที่คู่หน้าครับวาฮากเรนารายานกับเบนิกโฮสวานบิสยานพร้อมลงเล่นนะครับเจอกับโนอามีสิบแต้มจากการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองเกมล่าสุดลงเล่นในคอนเฟอเรนซ์นะครับเปิดบ้านเอาชนะ มาลาดาฟมา สองศูนย์ นะครับตัวหลักก็กุสตาโวซังการเร่เฮลเดอร์เปเรรากองหน้าเป็นมาเตอุสหัวหอกชาวบราซิลนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันโนอาเอาชนะไปกลับก่อนเกมใกล้เคียงพี่เห็นชอบที่โนอานะครับคือมองว่ามีโอกาสสูงมากครับคือปิดประตูแพ้แน่ครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับเกรดบอลดีกว่านะครับเชียร์โนอาคู่ต่อมาเวลาสองทุ่มไปที่ลีกคาซัคสถานครับแอสทาน่าอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับชักเตอร์คารากานดี้ทีมบ๊วยนะครับแอสทาน่าสามสิบเอ็ดแต้มจากการชนะเก้าเสมอสี่แพ้ห้าเกมล่าสุดบุกเสมอเชนิตมาหนึ่งต่อหนึ่งครับตัวหลักๆก็แม็กซ์อีบองมาวินโซมาตอฟแล้วก็อุสมานกามาร่านะครับกองหน้าเป็นชาวเจฟฟรีย์หัวหอกชาวไนจีเรียครับเจอกับคารากานดี้มีเก้าแต้มจากการชนะสองเสมอสามแพ้สิบห้าเกมล่าสุดบุกไปแพ้โทบอลมา ศูนย์หนึ่ง นะครับมีเอวานี่คอสลอฟไอบากองหน้าเป็นมิลานโยคิดหัวหอกชาวเซอร์เบียนะครับเพิ่งจะเจอกันมาเมื่อเดือนกรกฎาคมในลีกครับปรากฏว่าแอสทาน่าชนะ สี่สอง คู่นี้ก่อนเกมแอสทาน่าเป็นต่อพี่เหยียดมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับคือคารากันดี้ที่เกมรับแย่มากครับแอสทาน่ายิ่งพยายามทำแต้มเร่งพวกกลุ่มทีมนำนะครับวัดใจแอสทาน่าประตูแรกมาไวไหลแน่ครับการันตีแน่ๆสองประตูและอาจจะมากกว่านั้นเชียร์แอสทาน่านะครับปิดท้ายเวลาสี่ทุ่มบอลอาร์เมเนียอีกคู่หนึ่งครับอูตาตูจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับแวนอันดับสี่อูตาตูเนี่ยยี่สิบสองแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกชนะอารารัต หนึ่งศูนย์ นะครับซีรานมากายานแบ็กซ้ายติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆก็คาเรนเมอร์เคยานโอเล็กโปลีคอฟกองหน้าเป็นอีวานอิกนาเยฟหัวหอกชาวรัสเซียนะครับเจอกับแวนสิบเจ็ดแต้มจากการชนะห้าเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดแพ้ขาบ้านกับพิวนิกไปหนึ่งต่อสามนะครับจอห์นบากิตี้โอวาเลเล่กองหน้าเป็นเฟนยาตูเร่หัวหอกชาวกินีนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองนัดเสมอ หนึ่งหนึ่ง ทั้งสองเกมก่อนเกมเขามองอูอาตูเป็นต่อนะครับแม่คือดูแล้ว head to head อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าฟอร์มชั่วโมงนี้อูอาตูดีมากๆนะครับเล่นในบ้านนี่เป็นจุดขายเลยครับวัดใจอูอาตูครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกนะครับชอบไปที่โนอาแอสทาน่าและอูอาตูครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย